สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยก่อนไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับเพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนมรกตโคลอมเบียเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลอมเบียเจรไนเหลี่ยมนะครับ ขนาด หกสิบหก ตัง ประดับเพชร ทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมเนี่ยรวมทั้งวงอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ตัง น้ำหนักรวม สี่จุดสี่เก้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆแล้วก็คุ้มมากๆเลย แถมดีไซน์สวยใส่ติดนิ้วก็ได้นะครับ สำหรับแหวนมรกตวงนี้ ชิ้นงานนะครับ เก๋ไก๋มาก โดยการเน้นนะฮะที่ความสวยของมรกตเหลี่ยมสีสวยนะครับ แล้วก็ประกายดีมากๆเลย ส่วนตัวเรือนนะฮะทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมขาวแล้วก็เล่นไฟดีมาในตัวเรือนทองดีไซน์เรียบๆเน้นความเรียบหรูแล้วก็ใช้งานได้จริงในทุกๆวัน พี่ๆถ้ากำลังมองหาซื้อแหวนมรกตสักวงไว้ใส่บ่อยๆ ซี เอฟ เลยครับ แหวนทับทิมสยามเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ตัง น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสี่หก กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขาย สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท วงนี้นะคะเป็นงานทับทิมสยามซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยเหมาะมากๆกับการใช้งานในทุกๆรูปแบบเลย ตัวเรือนะครับดีไซน์สวยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้ครับ ส่วนตัวทับทิมสยามสีของเขาจะเป็นเฉดสีชมพูแกมม่วงสวยแล้วก็มาใน รูปแบบนะครับที่เรียกได้ว่า จะใช้นะครับทั้งงานเล็กงานใหญ่หรือแม้กระทั่งการใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเหมาะมากๆเลย พี่ๆหลายท่านนะครับอชอบงานทับทิมสยามแล้วก็กำลังมองหางานทับทิมสยามอยู่นะครับวงนี้มาแล้วได้ตัวทับทิมเห็นเป็นเม็ดแล้วก็ดีไซน์สวยนะครับดีไซน์ดูไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปพอดิบพอดีกด ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะประดับเพชรรวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ตังแบ่งเป็นเพชรเกสรตรงกลางนะครับ ห้า เม็ด รวม เจ็ดสิบแปด ตังแล้วก็ประดับเพชรกุหลาบอีก ยี่สิบ เม็ด รวม สิบเก้า ตังน้ำหนักรวม ห้าจุดสองศูนย์ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่จุดห้า ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานสวยสมบูรณ์มากๆเลย แล้วก็ตัวเพชร เล่นไฟแบบนี้เลยนะครับ ตัวเพชรตรงกลางเนี่ยวัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละประมาณ สิบแปด ตังค์ สิบห้า ตังค์นะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟระยิบระยับดี ส่วนข้างในตำหนิน้อย ส่วนเพชรกุหลาบที่ประดับด้านข้างเนี่ยเล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกันครับ งานของเขาจะเรียงเป็นแถว แล้วก็ส่วนที่เป็นเพชรเกสรตรงกลางจะยกชูขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มความเด่น แล้วก็ความเห็นชัดของตัวเพชรมากยิ่งขึ้น ขนาดแหวนก็กำลังสวย ใส่ติดนิ้วได้ครับ หรือแม้กระทั่งใส่ในหลายๆโอกาสนะครับ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้กับทุกชุดเลย พี่ๆที่รักงานเพชรเก่า กด ซี เอฟ ได้เลยครับ กำไลโอปอลรอบประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนปาหะประดับด้วยโอปอลเอธิโอเปียนะครับ แล้วก็เพชรกุหลาบ สามร้อยสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์สาม กะรัต น้ำหนักรวม ยี่สิบหนึ่งจุดสามเก้า กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท งานสวยนะครับ แล้วก็ดูน่ารักดีสำหรับงานกำไลโอปอลชิ้นนี้ ตัวโอปอลเอธิโอเปียนะครับ จะมีเหลือบหลากหลายสีเลย เจียระไนนะครับ แล้วก็ถูกฝังมาโดยรอบ ส่วนด้านข้างประดับด้วยเพชรกุหลาบ ตัวเพชรกุหลาบเป็นเพชรเม็ดเล็กๆนะครับ จะมีตำหนิบ้าง แล้วก็ความแวววาวของเขานะครับ ก็จะได้ประมาณหนึ่งนะฮะ ส่วนตัวเรือนของเขาสวย ตัวเรือนเนี่ยใส่พอดิบพอดี ใส่ยังไงก็น่ารัก จะใส่เดี่ยวแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งใส่คู่นะครับกับตัวกำไลที่พี่ๆใช้งานได้อยู่เนี่ยก็เพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดให้กับการแต่งตัว ชิ้นนี้งานหวานๆราคาเบาๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ สร้อยข้อมือพันพฤกษาประดับพลอยหลากสีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ ไพลินไทยและบุษราคัมบางกะจะ น้ำหนักรวม สิบสองจุดเจ็ดสอง กรัม ความยาวสร้อย สิบหกจุดหก เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นงานหวานๆมาในสภาพที่ดี ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ ตัวเรือนเอ่อหลักของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเรือนทองทำเป็นลายต่อช่อพันพฤกษา แล้วก็ถูกประดับประดาไปด้วยอัญมณีมีค่าทั้งสามชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทับทิมไพลินแล้วก็บุษราคัมสีหวานๆลงตัวมากๆเลย หน้ากว้างของตัวสร้อยข้อมือนะครับ จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้ ดูไม่เอ่อ ไม่เป็นทางการก็คือไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กบอบบางจนเกินไป ขนาดกลางๆ พี่ๆนะครับ ที่อาจจะกำลังมองหาสร้อยข้อมือพลอยนะครับ สักเส้นหนึ่งแบบใส่ติดข้อมือได้ใช้งานกันได้บ่อยๆ เส้นนี้น่าจะตอบโจทย์ราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่หนักจนเกินไป กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนไหมทองประดับทับทิมเรือนเถาตำลึงนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยไหมทอง เจรไนเหลี่ยม แล้วก็ประดับสีสันด้วยทับทิมครับ น้ำหนักรวม หกจุดสี่แปด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขาย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท งานสวยจริงๆเลยนะครับ พี่ๆพิจารณากันที่ตัวเรือนก่อนตัวเรือนนะฮะ ฉลุลวดลายเป็นลายเถาตำลึงความหมายดีมากๆ งานที่เป็นลายเถาตำลึงนะครับ จะเอ่อบ่งบอกนะครับถึงความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้มีเงินมีทองไม่ขาดมือครับ ความหมายดีมาในรูปแบบดีไซน์สวย เม็ดยอดประดับด้วยไหมทองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งมีค่านะครับ มีความเชื่ออีกว่าถ้าเรากำลังมีโชคเพิ่มมากขึ้นเส้นไหมสีทองเนี่ยเขาก็จะเพิ่ม จำนวนนะครับ ตามโชคลาภของเรา ความหมายดีมาในรูปแบบของงานเครื่องประดับสวยสมบูรณ์ แล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไป งานดีๆแบบนี้น่ามีไว้ใช้ ซี เอฟ เลยครับ แหวนทับทิมสยามแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมสยาม น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ดเจ็ด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานสวยนะคะ แล้วก็เป็นงานเก่าแท้ๆ น่าซื้อ น่าใช้ เหมาะมากๆกับการเป็นแหวนใส่ติดนิ้วนะครับ งานทองแบบนี้พี่ๆหลายท่านชอบมากๆ เพราะว่า เอ่อ งานของเขาจะคลาสสิกนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้จะได้ทับทิมสยามอีกด้วย เวลาใส่ก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลยครับ พี่ๆที่รักงานทอง รักงานพลอยนะครับ วงนี้ไม่อยากให้พลาด งานสวยแล้วก็มาในสภาพดี ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ จะซื้อใส่เองหรือซื้อฝากนะครับ ให้เป็นของขวัญกับคนที่พี่ๆรักก็ได้ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูสามสีเรือนข้าวหลามตัดนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวม แปดจุดห้าหก กรัมขนาดกว้างนะครับ หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง คูณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท คู่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ต่างหูคู่เล็กเลย แล้วก็ใส่เต็มหู เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ สภาพ สภาพดีนะครับ ไม่บุบบี้ ทั้งตัวก้าน ตัวแป้นนะครับ แล้วก็ตัวเรือนสมบูรณ์ พร้อมใช้งานครับ สีสันของเขาสวย แล้วก็ด้านเรือนยอดจะประดับด้วยมรกตอีกต่างหากนะครับ งานดีแบบนี้น่ามีไว้ใช้จริงๆ ขนาดจะ อ่า ใกล้เคียงกับเหรียญบาท เวลาใส่ขึ้นหูนะครับ จะได้ความเห็นชัดแบบเต็มๆแบบนี้เลย เป็นงานซึ่งบ่งบอกนะครับ ความหวานของสาวไทย ถ้าพี่ๆชอบงานไทยๆนะครับ งานทองโดยเฉพาะงานสามสีอยู่แล้ว แล้วก็คู่นี้อยากให้มีไว้จริงๆครับ หนึ่ง ความสวยนะครับ ความแน่นความละเอียดของชิ้นงานเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดี สอง ราคาดี ซี เอฟ เลยครับ ต่างหูช่อดอกไม้เพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ กะรัต แบ่งเป็นนะครับ เพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับ ยี่สิบ เม็ด รวมประมาณ สอง กะรัตนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สี่ เม็ด รวม สิบสอง ตัง และเพชรเหลี่ยมอีก สี่สิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดเก้าสอง กะรัต น้ำหนักรวม สิบสามจุดหกเจ็ด กรัม ขนาดหน้ากว้างนะครับ ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาขายเพียง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆเลย แค่ค่าเพชรก็ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวเรือนทองเนี่ยเหมือนเป็นส่วนแถมเลยพี่ๆ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อันนี้นะครับ ต้นบอกเลยว่านอกจากราคาที่ถูกแล้วนะครับ ตัวชิ้นงานของเขาเนี่ยยังสวยหวานเหลือเกิน ทั้งเพชรลูกโลก เพชร เอ่อ กลม แล้วก็เพชรเหลี่ยมขาว แล้วก็แข่งกันเล่นไฟนะครับ หน้ากว้างต่างหูเวลาใส่เนี่ยก็จะได้หน้ากว้างเห็นชัดแบบนี้ หยิบมาใช้งานในโอกาสใดๆก็แล้วแต่รับรองเลยว่าดูโดดเด่น แล้วก็ดูสมฐานะเพิ่มความภูมิฐานได้อย่างมากๆแน่นอนครับ ราคาดีๆแบบนี้ งานหวานๆแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เมตตานะครับแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันรวมถึงพี่ๆที่ ซี เอฟ สั่งซื้อของผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่มาสั่งซื้อนะครับ อ่าแล้วก็มารับสินค้ากันที่หน้าร้านต้นกับนิกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจ เรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับช่วงเวลาดีๆของพวกเราเช่นเดิมแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย